สวัสดีค่ะ sueching ค่ะ รีวิววันนี้นะคะ พบกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่จาก Lenovo Lenovo Yoga Slim เจ็ด ค่ะ รุ่นนี้นะคะ โดดเด่นที่สุดเนี่ยที่เห็นเป็นอย่างแรกเลยก็คือสีนะคะ สีม่วงแดงนี่สวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่านอกเหนือจากเรื่องสีแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ยังออกแบบมาให้พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก มาพร้อมกับ Windows สิบ แล้วก็ Microsoft Office ให้ได้ใช้งานนะคะ ที่สำคัญแบตเตอรี่อึดมากๆ ใช้งานได้ทั้งวันสบายๆเลย ไปชมรีวิวกันค่ะ เรามาเริ่มจากดีไซน์ของ Lenovo Yoga Slim เจ็ด กันนะคะ ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ดูโดยรวมแล้วเนี่ยพรีเมียมมากๆเลยค่ะ เราจะเห็นโลโก้ของ Lenovo นะคะ อยู่ตรงมุมล่างตรงนี้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยโลโก้ของ Lenovo ก็จะให้ความรู้สึกที่หรูหราน่าเชื่อถืออยู่แล้วนะคะ ผนวกเข้ากับโลโก้ของ Yoga ที่อยู่มุมบนค่ะ ซึ่งเป็นโลโก้ที่มีความสไตลิชขึ้นมานะคะทำให้รู้สึกถึงความเป็นไลฟ์สไตล์เพิ่มเข้าไปอีกค่ะ สีของรุ่นนี้เนี่ยมีให้เลือก สอง สีด้วยกันค่ะ ก็คือสี Slate Grey นะคะ กับสีนี้ค่ะ สีม่วงออคิดค่ะ ขนาดของตัวเครื่องเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบจุดหก คูณ สองร้อยแปดจุดหนึ่งแปด แล้วก็คูณ สิบสี่จุดเก้า มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักเครื่องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมค่ะ ตัวเครื่องเนี่ยถือว่าค่อนข้างมีขนาดที่เล็กเลยทีเดียวนะคะสำหรับโน้ตบุ๊กที่มีขนาดหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว ที่เป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าใช้ตัวเครื่องเทียบเท่ากับขนาดหน้าจอ สิบสาม นิ้วแบบทั่วๆไปนั่นเองค่ะ มาสำรวจพอร์ตรอบๆตัวเครื่องกันดีกว่าค่ะ ก็ถือว่าให้งานมาใช้ได้ครบถ้วนดีนะคะ ทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี ซี ที่เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง ค่ะ ใช้เชื่อมต่อกับ Display Port แล้วก็เสียบชาร์จได้นะคะ ตามมาด้วยพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ต ยู เอส บี ซี อีกหนึ่งพอร์ตนะคะ ที่ใช้ชาร์จไฟได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลให้ด้วยนะคะ มาดูทางขวากันบ้าง ทางขวาก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่อง พอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง ให้อีกสองพอร์ตนะคะ แล้วก็ช่องอ่าน Micro เอส ดี card ด้วยค่ะ เรียกว่ารองรับการใช้งานทุกรูปแบบนะคะ แล้วก็เพียงพอที่จะให้สามารถต่ออุปกรณ์หลายๆชิ้นพร้อมๆกันได้ด้วยค่ะ เมื่อเปิดฝาพับขึ้นมานะคะ ก็จะพบกับจอขนาด สิบสี่ นิ้วค่ะ ความละเอียด Full เอช ดี Dolby Vision ที่เป็นจอกระจกนะคะ แสดงผลออกมาได้คมชัด รองรับการแสดงผลสีในขอบเขต เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึง เอช ดี อาร์ ด้วยค่ะ ขอบจอของรุ่นนี้นะคะ ถือว่าบางมากๆเลยนะคะ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้สามารถที่จะใส่หน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วเข้าไปอยู่ในตัวเครื่องที่ปกติแล้วจะเป็นหน้าจอแบบ สิบสาม นิ้วได้ ก็เพราะว่าขอบจอบางมากนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของกล้อง Infrared Camera ตรงนี้ค่ะ คีย์บอร์ดของรุ่นนี้นะคะเป็นปุ่มแบบ chiclet ที่มีระยะห่างระหว่างปุ่มให้นะคะ โดยที่มีไฟ แอล อี ดี เป็นแบบ backlit ทำให้สามารถทำงานในตอนกลางคืนได้ค่ะ ความน่าสนใจก็คือบริเวณแถบคำสั่งลัดในรุ่นทั่วไปนะคะ มักจะมีให้กดปรับเสียงความสว่างหน้าจอ ในรุ่นนี้ค่ะก็จะเพิ่มเติมเรื่องการเข้าหน้าตั้งค่า ล็อกเครื่อง เครื่องคิดเลข โปรแกรมจัดการตัวเครื่อง Lenovo Vantage แล้วก็ถ่ายภาพหน้าจอได้ทันทีค่ะ ที่ด้านข้างของคีย์บอร์ดทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะเป็นแถบลำโพงนะคะ ที่รองรับระบบเสียง Dolby Atmos ทำให้เสียงที่ได้จากโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เนี่ยมีคุณภาพที่ดีเลยทีเดียวเลยค่ะ เมื่อเป็นโน้ตบุ๊กในซีรีส์ของ Yoga นะคะก็แน่นอนว่าสามารถที่จะกางหน้าจอได้กางได้มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพื่อที่จะได้ทำงานได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้นนะคะ คล้ายๆกับคนกำลังทำโยคะเลยค่ะ ว่าไหมคะ สำหรับสเปคของ Lenovo Yoga Slim เจ็ด รุ่นนี้นะคะ ก็จะใช้หน่วยประมวลผล เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด ที่เพิ่งจะเปิดตัวออกมาเลยค่ะ จุดเด่นก็อยู่ที่ประสิทธิภาพของการประมวลผลและก็การประหยัดพลังงานนะคะทำให้รุ่นนี้สามารถใช้งานได้นานถึง สิบเก้า ชั่วโมงต่อเนื่องกันเลยค่ะ มาถึงส่วนของการใช้งาน Lenovo Yoga Slim เจ็ด รุ่นนี้นะคะ มีอยู่หลายจุดที่น่าสนใจเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องเนี่ยมาพร้อมกับ Windows สิบ Home ซึ่งเมื่อใช้งานกับ Windows Hello แล้วเนี่ยกล้อง ไอ อาร์ Camera ตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถช่วยให้เราปลดล็อกใบหน้าเพื่อเข้าสู่เครื่องของเราได้ ในที่ที่แสงปกติแล้วก็ที่ที่แสงน้อยด้วยก็ตามค่ะ ฟีเจอร์ที่ sueching ชอบแล้วก็ชื่นชมในรุ่นนี้มากๆนะคะ ก็คือฟีเจอร์ที่มีชื่อว่า Glance by Mirametrix นั่นเองค่ะ ฟีเจอร์นี้นะคะใช้กล้อง Infrared Camera ในการที่จะป้องกันค่ะ เวลาที่เรานั่งทำงานอยู่นะคะเราก็เกิดมีคนมายืนอยู่ข้างๆ อยู่ข้างหลังหรือว่าชะโงกหน้ามาจะดูหน้าจอของเราเนี่ยตัวกล้องนะคะจะสามารถตรวจจับได้แล้วก็จะทำการเบลอหน้าจอให้อัตโนมัติ เพื่อเป็นการปกป้องข้อมูลแล้วก็ความเป็นส่วนตัวของเราค่ะ หรือว่าใช้ในกรณีที่เราลุกไปไหนก็ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งฟีเจอร์นี้ค่ะ หากว่าเราไม่ต้องการก็สามารถที่จะปิดทิ้งได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่ในที่ที่มีคนอยู่ข้างๆเราด้วยเนี่ย เปิดฟีเจอร์นี้เอาไว้ตอนเวลาทำงานก็จะรู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ คนที่เน้นทำงานกับเอกสารนะคะ เครื่องนี้ก็จะตอบโจทย์มาก ๆ ค่ะ เพราะว่ามาพร้อมกับ Microsoft Office Home and Student สองพันสิบเก้า นะคะ ก็คือจะมี Microsoft Word PowerPoint Excel ค่ะ ติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานในเครื่องได้เลยค่ะ ใครที่กังวลเรื่องความร้อนในการใช้งานโน้ตบุ๊กนะคะ Lenovo ก็มีการเพิ่มฟีเจอร์อย่าง Lenovo Q Control Intelligent Cooling เข้ามา ซึ่งก็จะคอยควบคุมความร้อนของตัวเครื่อง มีผลต่อเนื่องไปยังการใช้งานของแบตเตอรี่ด้วยนะคะ เนื่องจากพอ ซี พี ยู ทำงานหนัก แต่ว่าเครื่องระบายความร้อนได้ดีเนี่ย แบตเตอรี่ก็จะใช้งานได้นานขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยล่ะค่ะ ใครก็ตามนะคะที่มักจะลืมชาร์จแบตเตอรี่คอมพิวเตอร์อยู่เรื่อยๆ ซึ่งซู่ชิงก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ Lenovo ใส่ฟีเจอร์ Rapid Charge Pro เอาไว้ในเครื่องรุ่นนี้ค่ะ สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องอยู่ในโหมด Standby หรือว่าปิดเครื่องเอาไว้ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังจะออกจากบ้าน แล้วก็รู้ตัวว่าอ้าวไม่ได้ชาร์จคอมพิวเตอร์เอาไว้มีเวลาเหลือไม่เยอะแล้ว ก็ปิดเครื่องแล้วก็เสียบชาร์จนะคะ แค่นี้เนี่ยก็สามารถใช้งานไปได้ตลอดทั้งวันแล้วค่ะได้เห็นทั้งดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันการทำงานที่หลากหลายของ Lenovo Yoga Slim เจ็ด รุ่นนี้แล้วนะคะ ถามว่าเหมาะกับใครนะคะ อันดับแรกสุดเลยก็คือคนที่มองหาโน้ตบุ๊กที่ดีไซน์แล้วก็สีสวยขนาดนี้นะคะ ออกแบบมาให้พกพาง่ายแล้วก็ทำงานได้หลากหลาย มีฟังก์ชันที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ราคาของ Lenovo Yoga Slim เจ็ด นะคะ รุ่นที่ใช้หน่วยประมวลผล Ryzen เจ็ด เนี่ย ราคาก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ส่วนรุ่นที่ใช้ Ryzen ห้า นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ซู่ชิงลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ